ไปพี่หน่อย สองผัวเมียคู่นี้มาทำอะไรเนาะ สวัสดี สวัสดีมานั่งคุยกับพี่หน่อยดิได้ข่าวว่าถูกไล่หนีออกนอกประเทศหรือไง มาให้สัมภาษณ์หน่อย สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับวันนี้น้องชายกับน้องสาวคู่นี้เดินมาทางมาเที่ยวหาที่ทุ่งนานะครับเชิญนั่งก่อนน้องรักสวัสดีครับ สวัสดีอ้าวเอาไม้เนี่ยคุยกับพี่หน่อย วางนี่ก็ได้มานั่ง เป็นไงได้ข่าวสวัสดีจ้า
สบายดีครับ
น้องกระต่ายโอ้สาวสวยเมืองอุบล กับหนุ่มรอ แคเมรูนนะ ตกลงได้ข่าวว่าเขาไล่หนีออกนอกประเทศเหรอ ได้กลับไปอยู่แคเมรูนหรือยังไง
<laughs> ไม่
ฮะ
ก็ไปตามพาสปอร์ตครับ
อ๋อไปตามพาสปอร์ต
ครับ
เอาไม้จับไม้ไว้ใกล้หน่อย ไปกี่วัน
ก็อยู่ประมาณ7 วันใช่ไหมไม่ถึง
7 วัน
ประมาณ7 วัน
กระต่ายได้ไปด้วยไหม
ไม่
อ๋อไปแล้วไปกับใครไปกับใคร
ไปคนเดียวกับ
ไปคนเดียว
เดียว
กับ
เหรอโอ้ไปถึงแคเมรูนเลย
ไปถึงกาเมรูน
นั่งเครื่องต่อกี่ต่อเนี่ย
โอ้ออกจากที่นี่
ออกจากอุบลลงอุทุมพรพิสัยใช่ไหมแล้วก็ไปต่อที่สำโรงทาบหรือเปล่าหรือยังไง
ออกจากที่นี่ลงที่ ดูไบ
โอ้ไปดูไบโอ้โหพี่ชอบตึกตึกหนึ่งสูงๆอ่ะอะไรที่สูงที่สุดในโลกไม่ขึ้นไปเล่นบนตึกนั้นก่อน
ครับ
ได้ไปแวะ ได้แวะดูไบถึงวันไหมหรือแวะแป๊บเดียว
ไม่ใกล้ไปประมาณ6 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงแล้วต่อเครื่องจากดูไบ
ใช่แล้ว ดูไบไป อาดิสอาบาบา
ไปที่ไหนนะ
อาดิสอาบาบา
อาดิสอาบาบาเป็นเมืองชื่อเมืองหรือชื่อจังประเทศ
ครับ เป็นประเทศเอธิโอเปีย
ฮะ
เอธิโอเปีย
อะไรนะ
ประเทศเอธิโอเปีย
ประเทศ
ครับ
เอธิโอเปีย
ครับ
โอ้ชื่อเมืองอะไรนะ
อาดิสอาบาบา
เหรอ
ครับ
เมืองนั้นเป็นเมืองไปทวีปอะไรอยู่ทวีปแอฟริกาใต้ปะ
ครับ
โอ
อยู่ที่แอฟริกา
้ แล้วไปพักที่เมืองนี้กี่ชั่วโมง
โอ้20 ชั่วโมง
20 ชั่วโมง ที่เอธิโอเปียนี่นะ
ครับ
โอ้
20 ชั่วโมง
แล้วหลังจากนั้นต่อเครื่องยังไงต่อ
หลังจากนั้นก็ต่ออีกไปคาเมรูนตอนนี้
ใช้เวลาจากเอธิโอเปียไปแคเมรูนกี่ชั่วโมง
ก็ประมาณ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ครับ ประมาณ 5 ชั่วโมง
โอ้ ไม่แล้วไอเราแต่ละต่อเนี่ยจากดูไบนี่เราก็ไปนั่งเครื่องบินลำใหม่เหรอ หรือลำเก่า
เพียงจะไม่เพียงเครื่องบินใหม่
เอาแล้วต้องไปซื้อตั๋วใหม่ไหมที่นั่น
ไม่ซื้อทัวร์เดียวแค่เครื่องบินใหม่
อ๋อ เขาจะทำเป็นกะเป็นต่อให้เลยใช่ไหม
ครับหลายๆประเทศคนประเทศนี้ออกมาประเทศนี้ออกมารวมกันเครื่องบินหนึ่ง
เหรอ
ไปต่อ
แล้วพอไปถึงแคเมรูนนี้เทียบเวลาแคเมรูนเอาอย่างเวลานี้ของอุบลเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 5 โมงจะครึ่งเนี่ย
5 โมง
ที่บ้านเราอยู่กี่ชั่วโมง
นี่โทรประมาณ11 โมง
หนาวยัง
11เช้าตอนนี้
หนาวไหมแถวนั้นที่บ้านหนาวไหม
ก็บางจังหวัดก็หนาวก็
เกี่ยวแถวบ้านเกี่ยวเขาหรอบอกว่า เขาเกี่ยวหรอเขา
ไม่มีไม่มี
ผมมีเขาเกี่ยวอ่ะ
ไม่มีครับ
โอ้ยมึงมาเกี่ยวซอยไอ้นี่เขาลมมันละนี่
เคยเกี่ยวข้าวไหม คอสเคยเกี่ยวข้าวไหม
เคยอยู่เคยที่โรงเรียน
เหรอ
ตอนที่อยู่ช่วงแรก
แล้วอยู่แคเมรูนที่บ้านนี้เขามีทำนากันไหมทำข้าวไหม
ก็ปกติที่นู่นเขาไม่ได้ทำแบบข้าวสวยนะแต่มีหลายข้าวที่เขาทำแต่ไม่ใช่ที่
แล้วเขาเมาเราเฮ็ดว่าเขาได้เฮ็ดเขาเมาเหรอ มึงจักเขาเมาวะ
ไหนของฝากพี่จอนนี่อยู่ไหน
อ๋ออยู่นู่นก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ตายไปเอานั่งคุยกับพี่ก่อนโอ้
เอามา โอเค
คอดเมียงามครับ มันยังหูจักคว่ำมายามอายไส้มาเที่ยวหา คิดถึงอยู่พี่ก็ติดตามดูช่อง YouTube ดีใจด้วยนะ
ครับ
กับมีคนติดตามกี่คนแล้วตอนนี้
เยอะ ตอนนี้ก็ประมาณ80,000
ฮะ
80,000
เห็นไหมล่ะอย่าลืมบุญคุณคนนะ
ครับ ไม่ลืม
ถ้าทำอะไรก็ตามถ้าจำวันแรกที่จุดเริ่มต้นได้อะไรเดินหน้าต่อไปมันก็จะมีแต่เจริญ
ครับ
ยังกับเมียยังรู้จักว่าพี่จอนนี่ถ่ายคลิปให้พาทำช่อง YouTube
ครับ
มีคนตามตั้ง 80,000 แล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็คงเป็นล้านคนแบบนี้คนรู้จักความแบบนี้
คนก็แบบพูดตลอดว่าไหนไปหาพี่จอนนี่ว่า
ขอ เหรอ
ใช่คนว่าคอมเมนต์ตลอด
มาแล้วนะครับ คอสนะครับน่ารักครับสองผัวเมียคู่นี้น่ารักจำได้วันแรกตั้งแต่แนะนำให้เปิดช่องนั่งคุยกันน้องไปทำช่องไปคอสมาได้ถ่ายคลิปกับพี่ 2-3 คลิปแล้วเขามีคนรู้จักแล้วก็ไปทำช่อง YouTube ทุกวันนี้ก็มีคนติดตาม 80,000 คนก็มีรายได้เข้าพี่จอนนี่ก็ดีใจด้วยวันนี้ก็ยังรู้จักมาหามาจากกลับมาเพิ่งกลับมาจากแคเมรูน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มีอะไรมาฝากไหมอย่าบอกเลยว่าบักแง่วแคเมรูนมาฝากเหรอ
ก็มี <laughs> มีเกา
อะไร
กาเมรุน
มาจากแคเมรูนเลยเนี่ย
ครับอันนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอ้
นี่เป
เขาเมาแคเมรูนมาเนี่ยหรือยังวะ
็นวิสกี้กาเมรุน
โอ้วิสกี้แคเมรูน โอ้มันสีบอยเอาเดี๋ยวฝากสาธิตโอ้มันสิบริยางหักแล้วเนี่ยอู้ขอบคุณมากคอสขอบคุณมากนะฮะ
ครับ อันนี้เป็นของแบรนด์กระต่ายสบู่ที่กระต่ายตามนี่เป็นกระต่าย้เป็นเจ้าของกับ
อ๋อ โอ สุดยอดเลย
ครับ
สุดยอดเลยขอบคุณมากน้องรักโอ้ เป็นยี่ห้อของเจ้าของมาน้องนี่
ค่ะ
ขอโปรโมทให้ด้วยสุดารัตน์ Whitening Soap นะครับ
ครับ
กับแบรนด์
ล็อตแรกหมดไปแล้วนะ
โอ้ดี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 เลยเนี่ย
เป็นออร์แกนิกค่ะ
ออร์แกนิกเนาะ
ค่ะ
นะฮะ ดีที่น้องยังรู้จักทำมาหากินเจริญเติบโตขึ้นก็ไม่ลืมพี่ชายคนนี้นี่ก็เป็นถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่เริ่มต้นก็จากจอห์นนี่มือปราบนะครับใช่ไหม
ครับ
ปฏิเสธไหม ถ้าปฏิเสธ
ไม่ <laughs> ไม่เข้าใจ
ไม่ครับ
คนรู้
เขาน่ารักยังจำได้มะงุ่มประคอน้ำผมพาทำคลิปนู่นนี่นั่นแต่คอสก็มาเพราะเจ้าอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
รู้จักใช่
พี่เมย์
ลุงแมคโดนัลล์บางนั้นเจ้าไปใส่เฮ้ยถ้าดูคลิปอยู่นะคุณแมคโดนัลล์
มาดูนะ
คุณไม่มาหาผมเลยนะ หรือว่าคุณโด่งดังไปแล้วคุณลืมผมหรือไง
ไปเลี้ยงกบ
คุณทำอะไรอยู่แวะเข้ามาให้เห็นหน้าเลยนะบัวคุณที่เอามาปลูกให้ ตายหมดแล้วนะ แมคโดนัลล์ คอร์สนี่เขาก็มากับแมคโดนัลล์นะฮะก็น่ารักทั้งหมดนะฮะที่เอ่ยมาน้องๆที่เคยร่วมงานที่เคยผ่านกล้องผมผ่านชีวิตผมก็น่ารักทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนโดยตลอดนะครับแต่ก็คืออย่างที่พี่จอนนี่บอกและแนะนำก็คือคนเรานะ ความโบราณอีสานเพิ่นนับถือเรื่องความกตัญญูความหูจักความหูจักบุญคุณคนน้องล่ะขันหูจักบุญคุณคนเพ็ญยังมันก็ถึงไม่ว่าไม่ขึ้นสูงก็ไม่มีวันตกต่ำเข้าใจไหม
ครับ
มันก็จะอะไรที่มันจะเหมือนอย่างหนูเห็นไหมหนูเห็นคลิปต่างๆก็ พูดถึง พี่ๆที่เคย ร่วมให้กำลังใจมาอย่างพี่จอนนี่พี่ปุ๊พี่ลินอะไรเนี่ยก็เห็นเขาก็ให้กำลังใจหนูช่องหนูก็เติบโตขึ้นนะฮะ และให้อายถามเนี่ย ย่ำในสิมีน้องเถื่อเนี่ยอาจจะเห็นหลานสายพันธุ์เคมารูนกับสายพันธุ์อุบล ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อไหร่จะมีน้องฮะ
ก็ไม่นาน <laughs> ไม่นาน
ไม่นานใช่ไหม บอกแล้วมึงอย่าแตกใส่ปากมึง
<laughs>
โอ้ยของดีนะครับเนี่ยโอ้แคมารูนนะครับน้องคอน โอ้เสียดุลการค้านี่มาจีบสาวอุบลเนี่ยโอ้โหขอทำดีนะเว้ย เดี๋ยวยังไงก็มีตัวเล็กไหมพี่ดูเลยจะเห็นหลานไหมว่าสาวอุบลกับหนุ่มเคมารูนหลานน้อยพี่จะออกมาเป็นผิวสีอะไร สีออกมาเป็นกดหรือออกมาเป็นหวาย เขาน่ารักนะครับคู่นี้นะฮะคู่นี้เขาน่ารักก็ โอ้เนาะบุกี่เดือนเนาะ 80,000 subscribe ละนะบุกี่เดือนยังจำได้เลยที่พี่จอนนี่แนะนำบอกว่าไปเปิดช่องนะ
ครับ
ก็ไม่กี่เดือนเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะเป็นแสนเป็นล้านละก็ทำไปน้องรักมันก็เป็นรายได้โดยสุจริตนะครับมันเป็นการสร้างงานโดยที่ไม่สร้างปัญหาให้ใคร นะแล้วคอสก็ มาเอ้ยอยู่เอ้ยพี่ถามหน่อยที่ประเทศเรานี่สถานการณ์บ้านเมืองแถวนู้นเขา รุนแรงเหมือนฝั่งเราไหมฝั่งไทยไหม โควิด
ดูยังไง ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ครับที่นู่นข้อไม่มีใครใส่มาสเลย
เพราะอะไร
ไม่มีโควิด
ไม่มี
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้แค่ยังไม่ถึงที่นู่น
อะไรนะ
<laughs> ยังไม่ถึง
ยังไปไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึง
มันอ้อมๆแอมอยู่แต่แถวท้องทุ่งนากูนี่แหละเนาะ
ยังอยู่ที่ เพราะว่าไปที่นู่นไม่ได้กักตัว
ไม่กักตัวเลยเหรอ
ไม่กัด
แล้วมานี่ล่ะ
ก็กัด
อ๋อกักครบ14 วันเรียบร้อย
ครับนี่ไม่ผมคิด
7 วัน
7 วัน
7 วันเพราะว่าฉีดยาแล้วก็7
อ๋
วัน
อเหรอค่าเครื่องไปแคเมรูน แพงไหมเผื่อพี่ว่าพี่จะไปตามหา อันนี้นะพี่อยากไปหา อดีตกองหน้า นูเอลเอ็มอะไรนะ ชื่ออะไรนะกองหน้าแคเมรูนดังๆที่เล่นเอโต้
เอโตฟิสซามูเอลเอโต
ซามูเอลเอโต้นั่นน่ะคือน้อง love พี่นะแต่ก่อนเรียนด้วยกันรู้ไหม
โอ้
เรียนด้วยกันพี่เคยไปเรียนอยู่แคเมรูน พอดีพี่ซิ่วจากแคเมรูนพี่ก็เลยย้ายมาอยู่วบวกที่เยอรมัน พอที่เจอปอ-10ไปพี่ก็เลยหนีไปอิตาลี โอ้ย โอ้ยคอดเมียงามครับ
คอสคิดว่าเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
เออคิดว่าพูดพี่พูดเล่น
เออ เด joking joking
เมื่อนั้นคือไอเห็นลงคลิปไปหาแม่เฒ่าก็พ่อเฒ่าวะ
แต่
เดี๋ยวไปเคยไปเจอพ่อตาพ่อกับแม่น้องเขายัง
ใช่อยู่กรุงเทพครับ
แล้ว พ่อแม่
ก็ตอนที่ขัดตัวเสร็จก็มาอยู่กรุงเทพ
เหรอ
ครับ ก่อนที่ไปก็นอนหนึ่งคืนใช่ไหมที่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กรุงเทพ
คอ
ที่บ้านพ่อแม่เขา
สเขาน่ารักนะครับน่ารักมากนะฮะน้องสาวน้องกระต่ายกับน้องคอส มีความน่ารักความจริงใจ ก็เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้มาหาพี่นะ2 เดือน
ค่ะ 2 เดือน
2 เดือนแล้วนะ
2 เดือนใช่
รอบหน้าก็คงจะ6 เดือนนะมึงค่อยจะมาหากูอีกดูแล้ว เดี๋ยวกูยังกูแจกเข่าหาวคิดถึงเฮ้ยเดี๋ยวมีโอกาสมาเล่นหนัง MV ให้สักเพลงหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวมีบท love scene
โอเค
love scene เล่นเป็นไหม love scene
รอบซึ่งก็ไม่เคยเล่นก็ฝึกเล่นได้
ถึงเล่นได้ หาขวงเลย ครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็น้องชายน้องสาวเดินทางมาเที่ยวหาที่ทุ่งนานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งคนที่เขามาพึ่งบุญญาบารมีของแผ่นดินเรานะครับ มาเดินทางมาไกลจากแคเมรูนมาพบรักกับสาวอุบล นะครับก็ตอนนี้ใช้ชีวิตด้วยกันตอนนี้ก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีเจ้าตัวน้อยแต่อย่างว่านะครับคอนบอกผมว่ามันแตกไปในปากน้อย คำตาเหลือกนี่ครับคอสคำตาเหลือกนะครับ กับน้องตาย
Oh my god.
โอ้ my god น้องตายโอ้ my god กับน้องคอสคำตาเหลือกนะครับวันนี้ได้เดินทางมาหาโอ้ย ว่าอยากบอกเรื่องไรครับ ขอเป็นกำลังใจให้น้องสาวทั้งสองและทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยตลอดไปจากใจผมจอนนี่มือปราบและก็น้องคอสคำตาเหลือกและก็น้องกระต่าย
โอ้ไม่
โอ้ my god โอ้กระต่ายโอ้ my god คอสคำตาเหลือกนะครับแล้ว ค่อยเจอกันกับน้องเขาใหม่ในโอกาสหน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
เราลืมฝากช่องอีก
ลืมฝากช่องเอ้าไม่ทำไมดับวะ